ทำสมาธิเจริญสติเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมากกว่าการบริจาคทานใดๆเลยนะเป็นเพราะอะไรหลวงปู่ดูพรหมปัญโยท่านเคยพูดเสมอว่าอุปชาค่าหลวงปู่กลั่นสอนว่าภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีดชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุมันทำเข้าไว้ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งภายหน้าท่านทั้งหลายลองคิดดูสิต้องตักบาตรกี่เดือนกี่ปีต้องเกิดมาตักบาตรอีกกี่ชาติบาตรจึงจะทะลุการนั่งสมาธิภาวนาจนจิตรวมลงเป็นสมาธิได้บุญมากก็เพราะว่า ขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่นี่นะเราไม่ได้ก่อความเบียดเบียนใครใดๆเลยทั้งทางกายวาจาและใจคิดไม่ดีกับใครก็ไม่คิดด่าว่าใครเสียหายๆก็ไม่ได้ทำทำร้ายใครก็ไม่ได้ทำมีสติอยู่กับปัจจุบันมีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยละ่ะทั้งกายวาจาใจ ไม่ทําให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนพระพุทธเจ้าท่านว่าเป็นมหาทานอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ไม่คิดถึงอนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่พวะพวงใจไม่เศร้าหมองเบิกบานใจอิ่มอกอิ่มใจยิ่งพัฒนาสติจนมีสติที่ตั้งมั่นจนเกิดปัญญาเข้าถึงวิปัสสนาญาณ มองเห็นโลกตามความเป็นจริงด้วยปัญญารู้ตื่นเบิกบานทีนี้ล้วนะบุญอานิสงยิ่งมากเป็นทวีคูณบางคนไปวัดทำบุญทำทานปฏิบัติธรรมแต่ไปพูดคุยนินทากันพระให้รับศีลก็รับศีลจิตก็คิดอยากว่าคนนั้นอยากว่าคนนี้คนนั้นมันขวางหูขวางตาข้าซะจริงๆ คิดมากๆเข้าก็ไม่มีสติขาดสติไหลไปตามความคิดไปจับกลุ่มนินทากันมีปัญหากันแล้วละ่ะจิตใจเศร้าหมองขุนเคืองใจโบราณว่ามือถือสากปากถือศีลน,นี่บาปกรรมแล้วนะท่านทั้งหลายเห็นไหมอันไหนจะได้บุญมากกว่ากันศีลจะบริสุทธิ์ได้ต้องประกอบด้วยสามอย่าง ไม่ทําให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนทางกายทางวาจาทางใจถ้าหากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนั้นศีลยังไม่บริสุทธิ์